มา Connect สู่ความมั่งคั่งกันต่อนะคะในช่วงของการทำความเข้าใจกับปัจจัยพื้นฐานในการลงทุนค่ะพี่นึกขาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะพี่นึกได้ให้ภาพไว้เรื่องของผลประกอบการหรือผลการดำเนินงาน
ครับ อืม
ที่จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยว่าทำให้เรารู้ว่าหุ้นตัวนั้นหรือธุรกิจนั้นๆเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วยังไงกันต่อดีอะ
นะ แล้วเราก็ ดูกันถึงจำได้ไหมครับ growth
ค่ะ
surprise นะ positive negative
ค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยพี่ว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะเอามารวมกัน
ที่ โอ้โห
นะครับ
แต่พอรวมกันแบบนี้เนี่ยนะคะทีน่าเชื่อว่าหลายคนเริ่มเอามือกุมขมับ
อ่ากลัวใช่ไหมกลัวยาก
เพราะ ทั้งทั้งกลัวแล้วก็ทั้งเยอะด้วย
ครับ
มันจะพอมีอะไรที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาและทำให้เราสามารถประเมินได้ง่ายๆบ้างไหมคะพี่นึก
แหมถ้าพูดเกริ่นสักขนาดนี้มีอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรามีเนี่ยคือว่านักวิเคราะห์ที่เราบอกเนี่ยนะครับจากหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยเชื่อไหมครับเขาวิเคราะห์ออกมา
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมว่าปีหน้า earning จะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
นะยี่สิบกว่าคน
อืม
นะ Reuters เขารวมกัน
ค่ะ
นะหาค่าเฉลี่ยออกมา
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า consensus
ค่ะ
นะครับจาก consensus เนี่ยเราพอดูได้นะครับว่าเราควรซื้อหุ้นตัวไหนจาก
อืม
earning นะครับสิ่งที่เราดูง่ายๆ
อืม
เราดูตัวเลขตัวเดียว
ค่ะ
นะครับใน Stock Report Plus เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น score หรือว่า earning score
อ่า
นะวิธีการดู score นะ
ค่ะ
ง่ายๆ อย่างที่พี่บอกตัวเลขตัวเดียว
อืม ค่ะ
หก เจ็ด แปด
อืมอันนี้คืออะไรคะ
ซื้อตัวไหน
ก็ต้องซื้อตัวตัวแปดไหมคะยิ่งเยอะยิ่งดี
สมมติ หกเจ็ด แปด ตัวแปด ยิ่งเยอะยิ่งดีนะแต่ถามว่าแปดเนี่ยเบื้องหลังมันมายังไง
อืม ค่ะ
นะทีน่าอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะโชว์ให้ดูหน่อยค่ะพี่นึก
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ report เราพูดถึงหุ้นของแบงค์
ใช่ตั้งตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
นะคราวที่แล้ว นะเราพูดถึงว่า K-Bank เนี่ยเติบโตดีสุดถูกไหมถ้า
ค่ะ
recap
อืม
นะถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้
ได้เลย
นะฮะ K-Bank เนี่ยนะครับสกอร์ในแง่ของ earning เนี่ยออกมาที่แปด
ค่ะ
นะครับสกอร์อยู่ที่แปดเต็มสิบ
อืมอืม
นะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาเป็น positive surprise
ค่ะ
นะคำว่า positive surprise เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าสี่ quarter ล่าสุดเนี่ย
อืม
positive สักสี่คือดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการโดยเฉลี่ยเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับสามครั้ง
โอ้
นะ
โอ้โหคือส่วนใหญ่
ครับ
สามครั้งในสี่ครั้งตรงนั้นน่ะประกาศออกมาแล้วดีกว่าคาด
ในสี่ครั้ง positive ใช่
อืม
แล้วก็เป็น negative แค่ครั้งเดียว
ค่ะ
นะครับก็คือครั้งล่าสุดนี่แหละแต่ว่าเป็นครั้งที่
อ่า
negative กันทุกแบงก์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสกอร์ในแง่ของ earning surprise เขาเนี่ยดีมาก
อืม
นะครับส่วนถัดมาเนี่ยเราเรียกว่า estimate revision
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆว่านักวิเคราะห์แต่ละคนเนี่ยเขามีการอัปเกรด
อืม อืม
นะครับกำไรที่เขาคาดในอนาคตเนี่ยเป็นยังไง
อ่า พวกปรับประมาณการทั้งหลายอืมค่ะ
ปรับประมาณการถูกไหมครับเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆถูกไหมครับธุรกิจก็ดำเนินตามไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ถ้าธุรกิจมีแนวโน้มที่ดีกว่า
อืม
ที่ผ่านมาดีกว่าที่เป็นนักวิเคราะห์ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเขาก็ปรับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแย่กว่าก็ปรับลงถูกไหมครับนักลงทุนเราชอบให้ปรับขึ้นหรือลง
อืม อืม เออต้องปรับขึ้นสิคะอ่ะ
ปรับขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นธนาคารไหนที่มีการปรับขึ้นประมาณการบ่อยๆเยอะๆก็ดีนะครับซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
K-Bank เนี่ยก็อยู่กลางๆนะครับเท่าๆกับเพื่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่
อืม ค่ะ
เอามาดูในแง่ของสกอร์ของ Stock Report Plus เนี่ยเรียกว่า recommendation changes พูดง่ายๆว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะแนะนำ
อืม ค่ะ
นะหุ้นเนี่ยก็จะมี hold มี buy มี
อ่า
sell
ซื้อถือขาย
ถูกต้อง
โอเค
นอกจาก buy เนี่ยใน Reuters ก็แบ่งมาเป็น buy ธรรมดา
ค่ะ
กับ strong buy
อ่า
นะครับ
แนะนำสุดๆเลยอะไรอย่างนี้อ่า
จะน่าสุดๆเลยนะครับ change ตัวนี้หมายถึงว่าถ้าเดิมเป็น buy
ค่ะ
อันใหม่เป็น strong buy
อืม
ก็ได้สกอร์ได้แต้มบวกถูกไหมแต่ถ้าเกิดเดิมเป็น
อืม ค่ะ
buy เหลือ hold อันนี้ไม่ดีนะครับซึ่งทั้ง
อืมอืม
สาม อันเนี่ยโดยรวมออกมาแล้วเนี่ย KBank ได้แปด
โอ้โห อันนี้เต็มสิบใช่ไหมคะพี่นึก
นะ แปดเต็ม สิบ
อ๋อก็ดูดีสิคะ
นะครับถูกต้องอ่าอันดับ
อ่า
สอง ให้ทายว่าใคร บีบีแอล
อันดับสองน่าจะเป็น
กับ เอสซีบี
เอส ซี บี
อ่าถ้ามองเฉพาะ growth เนี่ย
อ่า
เราก็จะคาดว่าเป็น เอส ซี บี ถูกไหมเพราะว่า
ค่ะ
growth เขาโดยเฉลี่ยสูงกว่า แต่ว่าเผอิญนะครับของ
ค่ะ
เอส ซี บี เนี่ย
อืม
เมื่อตอนต้นปีเนี่ยมันมี negative surprise นะและในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ
negative surprise ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้อันดับสองเนี่ยเป็น บี บี แอล ในแง่ของ earning score นะครับสกอร์อยู่ที่
อืม ค่ะ
เจ็ด
อืม
นะเมื่อกี้ KBank แปด นะครับ
ค่ะ
เจ็ด เนี่ยนะครับก็เรียงกันมาเลย earning surprise เนี่ยเท่ากันกับกับตัวของ KBank ก็คือ positive สาม ครั้ง negative หนึ่ง
ค่ะ
ครั้ง
อืม
นะครับแต่ว่า degree หรือว่าความแรงของ positive เนี่ยยังสู้ KBank ไม่ได้นะก็เลยเหลือ
KBank ไม่ได้
เจ็ด นะครับอีกทั้งสกอร์ทั้ง
ค่ะ
สอง ตัวก็พอๆกัน
อืมเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นการวัดทั้ง
นะ
สาม มิติ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เอามุมมองของนักวิเคราะห์มารวมกันแล้วก็มากลั่นกรองให้มาเป็น
ใช่
benchmark แบบง่ายๆ
ถูกต้อง
ในการใช้เปรียบเทียบกัน
ซึ่งในการเปรียบเทียบตรงนี้นะครับเราเราดูสกอร์ก็ได้
ค่ะ
หรือบางคนเป็นคนที่อยากรู้มาก อยากรู้ว่าเบื้องหลังสกอร์เนี่ยมายังไง
อืม ค่ะอ่า
report ของเราเนี่ยตัว Report Plus เนี่ยมีบอกเลย
อืม อืม
ว่าอย่างเช่นคำว่า positive หรือ negative earning surprise เนี่ย
ค่ะ
ตกลงมันบวกหรือมันลบกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ คือบอกละเอียดเลย
นะ บอกละเอียดเลยแล้วก็บอกด้วยครับนะครับที่น่าดูว่า
ค่ะ อืม
ไอ้ตัว negative เนี่ย
ค่ะ
นะครับงบออกวันไหน
อ่า
อ่า analyst estimate เท่าไหร่
อืม
ออกมาจริงเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ยังไงโอเค
อืม ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ย อย่างนี้ที่น่าก็สามารถนำมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังได้สิคะว่า
ครับ
เราก็เลือกลงทุนในหุ้นที่มี earning score สูงๆ ก็พอแล้วสิคะพี่
อ่าจริงๆแล้วเนี่ย earning score นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็ตามแต่เป็นส่วนหนึ่งเรายังมีอีกหลายตัวที่ที่ดูประกอบนะครับแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
earning เนี่ยนะครับอาจจะสะท้อนสุดท้ายสะท้อนไปยังราคาแต่บางทีเนี่ย
อืม อืม
earning ดีราคาอาจจะไม่ขึ้น
เพราะอะไรอะคะ
นะหรือบางทีราคาขึ้น earning เฉยๆ
อืม อืม
ลองทายสิเพราะอะไร
เพราะว่านั่นน่ะสิเพราะอะไรคะทีนี้ให้คุณผู้ชมคิดไปพร้อมกันนะเมื่อกี้แล้วแต่ว่า
อ่า น่าลองคิด
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้พี่นึกเฉลยเลยดีกว่าค่ะมันจะมาจากเหตุผลอะไรคะ
ได้อย่างนี้ครับ earning เนี่ยนะครับประกาศไตรมาสละครั้งถูกไหมนะแต่ราคาเนี่ยเปิดทุกวัน
ค่ะ ใช่
บางทีเนี่ยนักลงทุนนักวิเคราะห์คาดว่าหุ้นจะดี
อืม
ก็ซื้อหุ้นก่อนเลยคาดว่าอนาคตจะดีซื้อก่อนเลย
อืม ค่ะ
earning ยังไม่ประกาศเพราะฉะนั้น price เนี่ยมันจะ move ก่อน
อ
นะครับหรือ
ืม
ที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยนะครับ price กับ earning นะก็จะเป็น
ค่ะ
P กับ E
อ๋อ
อ่าถูกไหมครับ P อยู่ข้างบน
อ่า
E อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่า พี อี ratio
อ๋อ นี่มันสัดส่วนมหัศจรรย์นี่
อ่าที่เราได้ยินบ่อยๆว่า พี อี พี อี เนี่ยที่มามันเป็นอย่างนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
พี อี ratio เนี่ยถามว่าใช้ยังไงเออจริงๆการใช้งานเนี่ยไม่ยากเลย
ค่ะ
ง่ายมากนะครับแล้วก็เหมาะกับใช้สำหรับทุกหุ้นนะนะฮะพี
อ่า
อี เนี่ยเราดูง่ายๆอย่างนี้ครับเราดูว่า E เนี่ยเป็นตัวข้างล่างถูกไหมเป็น
ค่ะ
earning
อืม
นะเราชอบไหม earning ดีๆเราชอบถูกไหม
เอาชอบสิคะ
P เนี่ย
คือราคา
นะราคาเวลาเราจะซื้อหุ้นอยากซื้อราคาถูกหรือแพง
อืม อยากซื้อถูกค่ะ
อยากซื้อถูกงั้นอยากได้ P ต่ำๆ
ถูก
E สูงๆ
อ๋อ
พอหารกันโชะปุ๊บนะเราชอบหุ้นที่
อ่า
พี อี ต่ำแสดงว่าถูก
อ่าอ่า
นะ
โอเค
แต่ว่า พี อี เนี่ยมันก็จะเทียบกันระหว่าง sector ไม่ได้นะครับเพราะว่าธุรกิจมันไม่เหมือนกันถูกไหม
ค่ะ อืม อืม
outlook ไม่เหมือนกันนะ process ทุกอย่างมันต่างกันหมด
อืม ค่ะ
เวลาเทียบ พี อี เนี่ยควรเทียบกับเพื่อน
อ่า เทียบใน sector เดียวกัน
ที่ sector เดียวกัน
โอเค
นะครับอย่างตัวอย่างของตัว บี บี แอล
อืม
KBank เอส ซี บี ที่เรายกเนี่ยเทียบได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับเป็นธนาคารขนาดใหญ่เหมือนกัน
อ่า แล้วก็ทำธุรกิจใกล้เคียงกัน
นะ ใช่
นะคะ ผลปรากฏออกมาถ้าเทียบกันแล้ว พี อี ของแต่ละแบงก์เป็นยังไงบ้างคะพี่นึก
อ่าจริงๆแล้วเนี่ย พี อี เนี่ยนะครับเราหาข้อมูลดูได้ทั่วไปนะสิ่งที่เราคุยกันอยู่เป็น P กับ E เนี่ยนะครับ
ค่ะ
E ข้างล่างเป็นงบที่ประกาศแล้ว
อืมอ่า
นะ เราจะรวมเรียกว่าเป็น trailing พี อี
อ๋อ คือ พี อี ที่มาจากข้อมูลในอดีต
ข้อมูลจริงในอดีต E นี่คือผลประกอบการล่าสุดสิบสอง
อ่า ค่ะ
เดือน
อืม
หรือ สี่ ไตรมาสนั่นเอง
อืม
มันก็จะอัปเดตทุกๆไตรมาส
ค่ะ
ถูกไหมครับผลปรากฏมาออกว่านะครับ พี อี ของ บี บี แอล เนี่ยต่ำสุด
อืม คือแปลว่าตอนนี้หุ้นแบงก์กรุงเทพถูกที่สุดในบรรดาสามตัวนี้
ถูกต้องถ้าเทียบถึง earning ที่ผ่านมา
ค่ะ
ใน สิบสอง เดือนย้อนหลัง
อ่าฮะ
นะครับส่วน KBank กับ บี บี แอล เนี่ยนะครับ พี อี อ่าโทษนะครับ KBank กับตัว เอส ซี บี เนี่ยนะครับ
อืม
พี อี เท่าๆกันอยู่ที่ สิบสอง
ค่ะ
นะครับ บี บี แอล เนี่ยอยู่ที่ สิบ เท่ากว่าๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
พี อี เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับเพื่อนพอจะบอกได้อย่างเนี้ยทีน่าก็จะบอกว่างั้นซื้อ
ค่ะ
บี บี แอล ดิ บี บี แอลถูกกว่า
อ่า ค่ะ
นะเชื่อไหมครับว่า บี บี แอล เนี่ย พี อี เขาก็จะต่ำกว่าเพื่อนสองคนแบบนี้ตลอด
อืม ถ้าเทียบในอดีตเขาก็ต่ำอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าเราเราดูกราฟจากชาร์ตนี้ได้นะครับว่ามันต่ำกว่าตลอดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการคาดการณ์ในอนาคตเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาไม่ได้คาดหวังว่า earning มันต้องโตมากเมื่อเทียบกับเพื่อนสองคนนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนสองคนนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
KBank กับ เอส ซี บี เนี่ย
อืม
นักลงทุนเนี่ยคาดการณ์ในอนาคตว่า earning จะดี
ค่ะ
เขาก็เลยอยากซื้อในปัจจุบัน
อืม อืม
P เลยสูงพี
อ๋อ
อี ก็เลยสูงกว่า
ก็คือเลยให้เหมือนให้พรีเมียมกับการเติบโตของ
ใช่
earning ในอนาคตที่คาดการณ์กันไว้
ถูกต้อง
อ๋อ
นะครับแล้วก็
อย่างนี้นี่เอง
นอกจากเทียบกับเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ยังเหมาะกับการเทียบในอดีตด้วยนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยยกตัวอย่าง
อืม
บี บี แอล แล้วกัน
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเฉลี่ยแล้ว พี อี เป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนนี้ถ้า พี อี ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
อาจจะย้อนหลัง ห้า ปี แสดงว่าถูกกว่าโดยเปรียบเทียบเมื่อเราซื้อเมื่อ
อืม
ห้า ปีที่แล้ว
อืม
นะ
อ๋อ ๆ ๆ เราก็จะสบายใจมากขึ้นในการถือลงทุนระยะยาว
ถูกต้องเหมือนที่หน้าผู้หญิงไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ของลดราคาถูกลง
เออ
ซื้อถูกกว่าเพื่อนเราก็อยากซื้อ
โอ้โฮ happy เลย
happy ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดตรงนี้นะครับใน Stock Report Plus เราก็มีให้ดูเหมือนกัน
อืม
นะครับในส่วนของ พี อี เนี่ยเราจะมีชาร์ตให้ดู
ค่ะ
นะครับทั้ง Trailing พี อี
อืม
นะแล้วก็ Forward พี อี
อา
Forward พี อี เนี่ยคล้ายกันเลยเปลี่ยน
อา
E ข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
จาก สิบสอง เดือนย้อนหลังเป็น
อืม
period ในอนาคต
อ๋อ เป็น E ในอนาคต
เป็น forward พี อีใช่
แล้วอนาคตตรงนี้เขาเอาข้อมูลมาจากไหนอะคะ เพราะในเมื่อมันยังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่เกิดนะ
อืม
ก็เอาข้อมูลมาจากตอนที่แล้วที่เราคุยกันว่านักวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าคน
ค่ะ
คิดว่า E เนี่ยข้างหน้าเป็นเท่าไหร่
อืม
เอาตัวนั้นมา
อ
นืะ
มเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับ พี อีในมิติที่เข้าใจง่ายแล้วก็ลึกมากยิ่งขึ้นแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะสำหรับนักลงทุนเองที่อยากจะเอาค่า
ครับ
พี อี ไปใช้พี่นึกจะมี
ครับ
Key Message อะไรฝากให้นักลงทุนไปแชร์กันต่อบ้างคะ
ผมว่า พี อี เนี่ยเป็นเป็น ratio แรกที่เราควรจะรู้จักเลยนะ
ค่ะ
เวลาเพื่อนบอกหุ้นมาเนี่ยนะครับ ถามเลยพี
อืม
อี เท่าไหร่
เออ
นะแทนที่จะถามว่าหุ้นตัวนี้ใครเล่นนู่นนี่ไม่ต้องไปสนใจ
ค่ะ
ถามเลย พี อี เท่าไหร่
อืม
ถ้าเขาบอกมา พี อี สัก สามสิบสี่สิบ เท่าโอ้แสดงว่าเราต้องคาดการ
อืม
growth เยอะๆ แต่ถ้า
อ่า
growth ได้ไม่เยอะแสดงว่าหุ้นตัวนี้ไม่น่าสนใจ
อืม เพราะฉะนั้น พี อี จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่
เป็นเหมือนกุญแจที่ไขเลยว่าตกลงหุ้นตัวนี้เป็นสไตล์ไหน
อ่า
ถ้าเป็น value stock พีอี
อ่า
ไม่ควรสูงถ้าเป็น
ค่ะ
growth stock พี อี สูงได้ แต่ growth ต้องสูงตาม
อ่า โอเค เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพตรงนี้เนี่ยนะคะ
นะฮะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจาะลึกในเรื่อง พี อี กันต่อ แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่นึกมากๆเลยที่พาเรามา connect สู่หัวข้อของ พี อี กันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
Fundamental Connect กันไปแล้วนะคะ ส่วนช่วงหน้า Technical Connect มีสัญญาณทางเทคนิคอะไรมารอรับคมอาวุธดีๆให้กับนักลงทุนกันอีกบ้าง อดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Connect กันต่อค่ะ